เรื่องเล่าที่หายไป ตำนานกระซิบรักบันลือโลกจังหวัดน่าน ภาพปู่ม่านย่าม่านหรือกระซิบรัก เป็นภาพงานจิตรกรรมฝาผนัง ผลงานของหนานบัวผันชาวไทลื้อ เป็นภาพชายหญิงคู่หนึ่งกำลังกระซิบกัน ซึ่งวาดขึ้นในวาระที่ทางวัดได้ทำการบูรณปฏิสังขรณ์พระอุโบสถวัดภูมินทร์ จังหวัดน่าน ช่วงรัชกาลที่สี่ ภาพมีอายุมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ปี แต่ภาพของคู่รักคู่นี้ยังคงความสมบูรณ์ และกลายเป็นเสมือนสัญลักษณ์ของเมืองน่านจนถึงปัจจุบัน คำว่าปู่ม่านย่าม่าน หมายถึงคำเรียกชายและหญิงชาวพม่าที่เป็นผู้ใหญ่ในสมัยก่อน โดยคำว่าปู่หมายถึงชายชาวพม่าที่เข้าสู่วัยผู้ใหญ่ และย่าหมายถึงหญิงชาวพม่าที่เป็นผู้ใหญ่ ส่วนคำว่าม่านหมายถึงพม่า ในภาพฝ่ายหญิงแต่งกายแบบหญิงพม่าโบราณ ส่วนฝ่ายชายถอดเสื้อและมีการสักยันต์ตั้งแต่พุงลงมาถึงต้นขา มีลวดลายที่ท้องเรียกว่าสะกาวพุงดำและที่หน้าอกเรียกว่าสะฝาง การสักเหล่านี้แสดงถึงฐานะของชายที่มีข้าทาสบริวารจำนวนมาก มีความเชื่อกันว่าหากต้องการให้ความรักมีความมั่นคงยืนยาว สามารถมาขอพรต่อหน้าปู่ม่านย่าม่านได้ การขอพรคู่รักต้องไปทำการลอดซุ้มพญานาคคู่ขวัญที่อยู่ทางด้านหน้าที่มีอายุกว่า สี่ร้อย ปี โดยเดินรอบทวนเข็มนาฬิกาสามรอบ แล้วค่อยมาขอพรกับปู่ม่านย่าม่าน ส่วนฝ่ายชายจะต้องจำบทบอกรักคือ
มักน้องกูปี่จักเอาไว้ในน้ำก็กลัวหนาวจักเอาไว้พื้นอากาศกลางหาวก็กลัวมองเมยสอนดาวลงมาข้าลุมจักเอาไปใส่ในวังควงคุ้มก็กลัวเจ้าปลาใส่แล้วลู่เอาไปก็เลยเอาไว้ในอกในใจตัวใจปีนี้จักฮือมันให้อาฮีอาฮียามปีนอนสะดุ้งตื่นเววา
แปลเป็นภาษาภาคกลางว่า ความรักของน้องนั้น พี่จะเอาฝากไว้ในน้ำก็กลัวเหน็บหนาว จะฝากไว้กลางท้องฟ้าอากาศกลางหาว ก็กลัวเมฆหมอกมาปกคลุมรักของพี่ไปเสีย หากเอาไว้ในวังในคุ้ม เจ้าเมืองมาเจอก็จะเอาความรักของพี่ไป เลยขอฝากเอาไว้ในอกในใจของพี่ จะให้มันร้องไห้รำพีรำพันถึงน้องไม่ว่า ยามพี่นอนหลับหรือสะดุ้งตื่น เพื่อนๆเชื่อหรือไม่อย่างไร ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ